คุณยังจำชีวิตหอพักในวิทยาลัยได้หรือไม่ นักเรียนจากที่ต่างๆ มารวมตัวกันในหอพัก และใช้ชีวิตมหาลัยด้วยกัน 4 ปี เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่น่าจดจำ หลายคนมีเพื่อนในหอพักเป็นเพื่อนแท้จนตลอดชีวิตเลยก็มี แต่ไม่ใช่เพื่อนในหอพักทุกคนจะเข้ากันได้ดีหมด ในชีวิตจริง ก็มีหลายๆ เรื่องหลาย ๆ เหตุผลทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันในเพื่อนหอพัก วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความขัดแย้งกันในหอพัก นักศึกษาปริญญาโทคนหนึ่งที่มหาวิทยาลัยฟูดานประเทศจีนเพราะเกลียดเพื่อนร่วมห้อง สุดท้ายจึงถูกประหารชีวิต แต่ที่ทำให้ทุกคนตกใจกันก็คือ หลังคำพิพากษา ครูและนักเรียนกว่า 100 คนรวมกันลงนามในหนังสือร้องทุกข์ และนี่คือเหตุอะไรกัน วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปีคศ 2014 ศาลประชาชนกลางของเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ผู้ต้องสงสัยหลินเซินฮาวขึ้นศาลพิจารณาคดีเป็นครั้งแรก ขณะฟังคำพิพากษา เขากำมือสองข้างไว้แน่นๆ อ้าปากเล็กน้อย ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากมีการเงียบไปสักพักหนึ่งคำพิพากษาศาลออกมาว่า ผู้ต้องสงสัยหลินเซินฮาวถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตคำพิพากษาแบบนี้ไม่รู้ว่าหลินเซินฮาวคาดคิดถึงหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ดวงตาที่ดูเหมือนไม่แยแส ก็เต็มไปด้วยน้ำตา สาเหตุที่หลินเซินฮาวถูกประหารชีวิตเพราะเขาทำให้เพื่อนหอพักห้องเดียวกันหายสาบสูญไป ทั้งคู่เป็นนักศึกษาปริญญาโทของมหาวิทยาลัยฟูดาน ความเกลียดชังแบบไหนทำให้นักเรียนดีเด่นคนนี้กล้าเสี่ยงถึงขั้นดับอนาคตของตัวเอง จากนั้นมีอาจารย์และนักศึกษา 177 คนรวมกันลงนามในหนังสืออ้อนวอน ไม่รู้ว่าการตัดสินคดีรอบสองจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ปีคศ 1986 เดือนตุลาคมหลินเซินฮาวเกิดในครอบครัวธรรมดา ในเมืองกวางตุ้งเขตซันเทา เขาไม่ใช่ลูกคนแรกในครอบครัว แต่เป็นลูกชายคนแรกในครอบครัว เขามีพี่สาวหนึ่งคน และน้องชายหนึ่งคนทำให้พ่อแม่ของหลินเซินฮาวมีภาระหนัก ชีวิตลำบากมากทำให้เด็กๆถ้าเทียบกับเพื่อนอายุวัยเดียวกัน ไม่มีเสื้อผ้าของใช้ที่ดีเหมือนเด็กคนอื่น ตอนเด็กหลินเซินฮาวยังได้ใส่เสื้อผ้าผู้หญิงของพี่สาวต่อ รองเท้าที่เล็กจนใส่ไม่ได้แล้ว ขอพ่อแม่ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้ แต่คำตอบที่ได้คือ บ้านเรามีเงินที่ไหนกันล่ะ เธอก็ใส่ใส่ไปก่อน มีแต่หลินเซินหาวที่รู้ว่า รองเท้าใส่จนขาดเป็นรูแล้ว ทุกครั้งที่ฝนตกรองเท้าจะเปียกน้ำฝนที่ซึมเข้ามา สภาพแวดล้อมของครอบครัวเช่นนี้ ได้ฝังใจเด็กอย่างหลินเซินหาวว่าตนด้อยกว่าคนอื่น ความรู้สึกและความหวาดระแวงของเขาทำให้เขาอ่อนแอมาก แค่เพื่อนล้อเล่นหน่อย เขาก็รู้สึกไม่พอใจมาก ยิ่งไปกว่านั้น แค่คำพูดของคนอื่นก็ทำร้ายจิตใจเขามาก จากความทรงจำของหลินเซินหาวตอนเรียนมัธยมปลาย มีอยู่ครั้งหนึ่งหลินเซินหาวใส่นาฬิกา เพื่อนๆเห็นว่าเป็นนาฬิการุ่นใหม่ จึงเข้ามาขอดูกัน แต่หลินเซินหาวแอบๆซ่อนๆ ไม่อยากให้เพื่อนดู เพื่อนจึงพูดขึ้นมาว่า ไม่กล้าเอาออกมาโชว์ ของปลอมหรือเปล่า แค่คำล้อเล่นแบบนี้ จะทำให้หลินเซินหาวรู้สึกเสียใจมาก แต่บังเอิญเป็นเรื่องจริง หลังจากนั้นหลินเซินหาวก็ไม่ใส่นาฬิกาเรือนนั้นอีกเลย แม้ว่าหลินเซินหาวจะมีนิสัยที่ขี้น้อยใจ แต่เกรดการเรียนนั้นดีมาตั้งแต่เด็ก เขาขยันและตั้งใจเรียน เพราะเขาคิดว่าความพยายามแบบนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น ถึงแม้ฐานะทางบ้านจะลำบาก แต่เขาก็ไม่เคยรับการช่วยเหลือจากผู้อื่น เขาเชื่อว่าการหาได้ด้วยตัวเองจะรักษามันไว้ได้ดีกว่า ในความขยันและความพยายามของหลินเซินหาว เขาได้ 680 คะแนนในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย เขาสอบเข้าซงชาน University มหาวิทยาลัยที่หลายคนใฝ่ฝัน ตอนนั้นรอบข้างเขาเต็มไปด้วยดอกไม้ และเสียงปรบมือยินดี เขาโดดเด่นมากในโรงเรียน และเขายังเป็นบัณฑิตดีเด่นของโรงเรียนมัธยมของเขา ตอนที่เขาได้รับจดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัย ความอ่อนแอและความรู้สึกต่ำต้อยในใจของเขา มันได้หายไปหมดเลย เขามีความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้น กับก้าวต่อไปที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ หลังจากเข้ามหาวิทยาลัย สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนที่มีความสามารถ ให้หลินเซินหาวรู้สึกถึงความกดดันอย่างมาก เขาไม่กล้าที่จะละเลยการเรียน ทำได้แต่ขยันมากกว่าเดิม ถึงจะทำให้ลดความแตกต่างของฐานะทางบ้านที่ต่างกันได้ ตอนที่นักเรียนคนอื่นกำลังเรียนอยู่ เขาก็เรียนด้วย ตอนคนอื่นพักผ่อน หลินเซินหาวก็ต้องไปทำงานพาร์ทไทม์เพื่อส่งตัวเองเรียน หลินเซินหาวพยายามทุกอย่าง เพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตของคนในครอบครัวให้ดีขึ้น ในที่สุด ความพยายามอย่างไม่ย่อท้อก็ได้รับโชคชะตาที่ดีกลับ ในปีคศ 2010 เขาโดดเด่นอีกครั้งในมหาวิทยาลัยซงชาน เป็นนักเรียนดีเด่น จากนั้นเขาถูกส่งไปยังคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยฟูดาน เพื่อการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาเวชศาสตร์ การถ่ายภาพและเวชศาสตร์นิวเคลียร์ นี่เป็นการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในชีวิตของเขา ช่วงระหว่างเรียน เขาได้มีความรักครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของเขา แต่แล้วความรักช่วงเวลาสั้นๆนี้ ก็เป็นฝ่ายหญิงที่บอกเลิกลากัน ในเวลานั้น เหลียนเซินหาจะดูรายการหาคู่ If You Are the One ในเวลาว่าง เหลียนเซินหาก็ได้เรียนรู้พฤติกรรมและความคิดต่างๆ ของแขกรับเชิญหญิงในรายการ โทษว่าความรักตัวเองล้มเหลว เพราะอีกฝ่ายดูถูกว่าตัวเองไม่มีเงิน เวลานานเข้า ในใจก็ฝังลึกอีกครั้งกับปมด้อยของตัวเอง และแล้วเขาก็ทนไม่ไหว ระบายออกมาอีกครั้ง มีนักศึกษาจำนวนมาก จากครอบครัวที่มีฐานะดีในมหาวิทยาลัยฟูดาน ปัจจัยต่างๆทำให้ความแค้นหรือความอึดอัดในใจของเขาทนไม่ไหวอีกต่อไป การโจมตีและดูหมิ่นใดๆ เป็นการทำให้ความในใจระเบิดออกมาจนได้ และคนที่ทำให้หลินเซินหาวเกิดอาการระเบิดความรู้สึกออกมาคนนั้น ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของหลินเซินหาวไปแล้ว ในปีคศ 2011 หลินเซินหาวมีเพื่อนร่วมหอพักใหม่สองคน นั่นคือหวงหยางและคุณเกอ ซึ่งกำลังศึกษาระดับปริญญาโทเช่นกัน คุณเกอเป็นคนเซี่ยงไฮ้ ฐานะทางบ้านถ้าเทียบกับหลินเซินหาวคือระดับฟ้ากับดินเลย เขาไม่มีภาระต้องเลี้ยงดูใคร ปกติก็ไม่ค่อยกลับมาในหอพักด้วย เขาสองคนจะไม่ค่อยสนิทกัน แต่ประสบการณ์ชีวิตของหวงหยางจะคล้ายกับหลินเซินหาวมาก หวงหยางเกิดในปีคศ 1985 ที่มณฑลเสฉวน สอบเข้ามหาวิทยาลัยก่อนหลินเซินหาวได้1 ปี ได้คะแนนสอบที่ดีถึง 600 คะแนนเลย แต่หวงหยางไม่พอใจกับการสอบติดมหาวิทยาลัยธรรมดา เขาจึงตัดสินใจสอบใหม่อีกปี สุดท้ายความพยายามในปีนี้ก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ ปีต่อมาเขาทำคะแนนสอบได้ถึง 690 คะแนน สอบติดมหาวิทยาลัยฟูดานคณะแพทยศาสตร์ และในปีคศ 2010 ได้รับวุฒิการศึกษาต่อระดับปริญญาโท หวงหยางก็เติบโตมาในครอบครัวธรรมดา พ่อแม่ก็ทำอาชีพรับจ้างทั่วไป ที่ต่างจากหลินเซินหาวก็คือ หวงหยางเป็นลูกคนเดียวในบ้าน ภาระทางบ้านก็จะเบาลงหน่อย พ่อแม่ของหวงหยางได้ตั้งความหวังไว้กับลูกชายเขาสูงมาก ดูแลมาอย่างดีตั้งแต่เด็ก แม้ว่าครอบครัวจะยากจน แต่ก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกชายคนนี้เสมอ นี่คือเหตุผลที่หวงหยางสามารถเลือกสอบเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ได้อีกปีอย่างไม่ต้องกังวล ถึงแม้หวงหยางกับหลินเซินหาวจะมีฐานะทางบ้านที่ยากจน แต่นิสัยของทั้งสองต่างกันมาก หลินเซินหาวนิสัยเก็บตัว ไม่ชอบพูดคุยกับผู้อื่น เมื่อนักศึกษามีการปรึกษาหารือกันเท่านั้น ที่เขาจะพูดคุยด้วย แต่นิสัยของหวงหยางจะต่างกัน เขาเป็นคนเข้ากับคนง่าย สนุกสนานเฮฮา เขาชอบดูหนังฝรั่ง หนังแอคชั่น จับกลุ่มเล่นกับเพื่อนตลอด ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เหมือนเด็กเรียนเลย ครูที่เคยสอนหวงหยางต่างก็ชมว่า เขาเป็นคนฉลาดมาก ไม่ต้องพยายามมากก็สามารถสอบได้คะแนนดี บุคลิกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทำให้หลินเซินหาวและหวงหยางไม่สามารถเป็นเพื่อนสนิทกันได้ หวงหยางรู้สึกว่าอีกคนล้าสมัย คุยกันไม่รู้เรื่อง และหลินเซินหาวรู้สึกว่าอีกคนไร้สาระ ไม่มีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน ทั้งสองไม่ใช่คนสไตล์เดียวกัน และไม่เคยมีข้อขัดแย้งใดๆตั้งแต่แรก แต่ทำไมหลินเซินหาวถึงรู้สึกไม่ดีต่อหวงหยาง ปรากฏว่าเพราะนิสัยร่าเริงของหวงหยาง ที่ชอบล้อเล่นกับเพื่อนทำให้เวลาล้อเล่นกันจะกระทบถึงจิตใจของหลินเซินหาว อย่างเช่น มีอยู่ครั้งหนึ่ง เพื่อนในหอพักอีกสามคนกำลังคิดค่าไฟอยู่ คนเกอมีตู้เย็นส่วนตัวเล็กๆหนึ่งเครื่อง หวงหยางจึงบอกว่าตู้เย็นมันเปลืองค่าไฟกว่า คุณเกอควรออกค่าไฟส่วนนี้ต่างหาก เพราะฐานะทางบ้านของคุณเกอดี ไม่แคร์ค่าไฟแค่นี้หรอ ความคิดเห็นต่างๆนานา แล้วหลินเซินหาวก็ใช้โอกาสนี้พูดขึ้นมาว่า ตู้กดน้ำในห้อง แต่ละคนดื่มไม่เท่ากัน ก็ไม่ควรคิดเท่ากัน หวงหยางพูดกึ่งติดตลกว่า ก็ไม่ถึงขนาดไม่มีปัญญาจะดื่มน้ำมั้ง แค่คำพูดล้อเล่นคำหนึ่งทำให้หลินเซินหาวรู้สึกอับอายมาก เพราะเขาคิดว่าหวงหยางตั้งใจจะพูดถึงเขา ปกติหวงหยางก็มักจะพูดเล่นกับเพื่อนอยู่เสมอว่า ตัวเองไม่มีเงินแล้วสิ้นเดือนก็ต้องกินผักกาดดองอีกแล้ว หวงหยางไม่เคยคิดเลยว่า การล้อเล่นของเขาจะทำให้หลินเซินหาวโกรธแค้นฝังใจ และเนื่องจากหวงหยางเป็นคนไหวพริบเร็ว พูดเก่ง หลายครั้งทำให้หลินเซินหาวเถียงไม่ออก ซึ่งทำให้หลินเซินหาวรู้สึกอึดอัดใจ และรู้สึกเกลียดมากขึ้น คิดตลอดว่าสักวันจะเอาคืนให้สาสม ปีคศ 2013 หลินเซินหาวและหวงหยางก็เป็นเพื่อนร่วมหอพักมานานถึง2 ปีกว่า ในช่วงเวลานี้หวงหยางไม่ได้สังเกตและรู้สึกถึงความผิดปกติของหลินเซินหาว แต่หลินเซินหาวเกลียดหวงหยางเข้ากระดูกดำแล้ว สิ้นเดือนมีนาคมของปีนี้ เป็นวันโกหก ตอนคุยเล่นกับเพื่อนๆ หวงหยางก็ได้พูดขึ้นมาว่า ใกล้ถึงวันโกหกแล้ว หาคนมาแกล้งเล่นดีกว่า หลินเซินหาวที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็ไม่ได้สนใจการสนทนาของพวกเขา จากนั้นหวงหยางเดินมานั่งข้างหลังของหลินเซินหาว แล้วสะกิดที่ไหล่และพูดว่า ระวังตัวนะ อาจจะเป็นเธอที่โดนแกล้ง เป็นเพราะคำพูดนี้ทำให้ความแค้นในใจของหลินเซินหาวลุกเป็นไฟอีกครั้ง แต่ภายนอกก็แสดงออกแบบเฉยชา ไม่มีอาการโกรธแต่อย่างไร เขาคิดในใจว่าวันโกหกครั้งนี้ จะทำให้หวงหยางได้รับบทเรียนสักหน่อย วันที่ 3 มีนาคมปีคศ 2013 หลังเลิกเรียน หลินเซินหาวเดินออกมาจากห้องปฏิบัติการตามปกติ แต่ที่ไม่เหมือนตามเคยก็คือ ในมือของเขาถือถุงสีเหลืองออกมา ข้างในใส่เอนไดเมทิลไนโตรซามีนไว้ 50 มิลลิลิตร นี่เป็นสารประกอบที่เป็นพิษ และของเหลวเป็นน้ำมันสีเหลือง เหตุผลที่หลินเซินหาวนำออกมา และเอากลับไปที่หอพัก เพื่อที่จะใช้ในการทำให้วันโกหกของหวงหยาง เป็นวันที่เขาไม่มีวันลืม คืนนี้หลินเซินหาวได้แต่นึกภาพหวงหยางที่จะโดนแกล้งในวันพรุ่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น ตื่นมาหวงหยางก็หยิบแก้วน้ำและตักน้ำขึ้นมา พอดื่มน้ำเข้าไปก็รู้สึกมีกลิ่นแปลกๆ เขาไม่ได้คิดอะไรมาก นึกว่าอาจเป็นเพราะไม่ได้เปลี่ยนน้ำมานาน ก็เลยมีกลิ่นแปลกๆ ก็เลยเทน้ำที่เหลือในถังออกหมด และทำความสะอาดตู้กดน้ำ เย็นวันนั้นหวงหยางก็รู้สึกไม่สบายตัว มีอาการตัวร้อน ไข้ขึ้น ไอและท้องร่วง พอไปพบแพทย์ แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคกระเพาะและลำไส้อักเสบ หมอได้รักษาด้วยการฉีดยาเข้าเส้นเลือด ในเวลานั้นหวงหยางไม่ได้นึกถึงอะไร เพราะเป็นคนร่างกายแข็งแรง คิดว่าแค่กินอาหารผิดแล้วอาหารเป็นพิษ พอกลับถึงมหาลัยยังพูดถึงเรื่องนี้กับเพื่อนๆ สิ่งที่หวงหยางคาดไม่ถึงก็คือ ต่อจากนั้นใน10 วัน อาการเขาเริ่มหนักขึ้น คืนวันที่ 1 เมษายน หวงหยางปวดท้องรุนแรง จนไม่สามารถนอนได้ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาไปที่ห้องฉุกเฉิน ผลตรวจออกมาว่าการทำงานของตับได้รับความเสียหาย และต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล หลายวันต่อมาเพราะยังไม่พบสาเหตุที่แน่ชัด ไม่ได้ทำการรักษาทันที วันที่ 7 เมษายน อาการของหวงหยางทรุดหนักขึ้น การฉีดยาเข้าเส้นเลือดหรือยาอะไรก็ไม่สามารถช่วยได้ วันที่ 8 เมษายน หวงหยางตกอยู่ในอาการโคม่า ตอนนี้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยฟูดานก็รู้เรื่องนี้กัน ว่ามีนักศึกษาในมหาลัยเข้ารักษาตัว และอาการแย่ลงเรื่อยๆ ดังนั้นพวกเขาจึงไปเชิญผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในเซี่ยงไฮ้ให้มาช่วยเหลือในการรักษาหวงหยาง แต่ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ การช่วยเหลือก็ตกอยู่ในสภาพน่ากังวล ตอนนี้ทางมหาลัยและผู้ปกครองของหวงหยางรู้สึกถึงความผิดปกติ นักศึกษาที่มีชีวิตร่าเริงคนหนึ่งทำไมป่วยเป็นระยะสุดท้ายได้ในเวลาสั้นๆ แบบนี้ เลยเลือกแจ้งความที่ตำรวจ วันที่ 9 เมษายน ตำรวจได้เข้าตรวจสอบ ต่อมาพบสารตกค้างของสารประกอบในตู้กดน้ำในหอพัก แต่การตรวจพบนี้ก็สายเกินไปแล้ว วันที่ 12 เมษายน ทางโรงพยาบาลประกาศภาวะวิกฤต จากนั้นหวงหยางยืนหยัดอยู่ได้ 4 วันด้วยพลังใจที่แน่วแน่ของเขา สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นแล้ว วันที่ 16 เมษายน โรงพยาบาลจงซานร่วมกับมหาวิทยาลัยฟูดาน ประกาศว่าไม่สามารถช่วยชีวิตหวงหยางเอาไว้ได้ทำให้ดาวรุ่งในอนาคตของวงการแพทย์ได้ลดลงไปอีกหนึ่งคน ปีนั้นหวงหยางอายุเพียง 28 ปี การตายของหวงหยางทำให้ทุกคนรอบตัวของเขารู้สึกเสียดาย พ่อแม่ของเขาเสียใจมาก กับการสูญเสียลูกชายคนเดียวไปตลอดชีวิต สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือ ลูกชายที่น่าภาคภูมิใจของเขา จะจากไปแบบกระทันหัน ในเวลาเดียวกัน พวกเขาต้องการหาคนที่ทำร้ายลูกชายของเขา กับการสอบสวนของตำรวจ และการรวบรวมพยานหลักฐาน รู้ตัวผู้ต้องสงสัย แล้วเหลินเซินหาก็ถูกจับตัวทำให้ทุกคนคาดไม่ถึง คนที่ดูสุภาพเป็นเด็กตั้งใจเรียนและอ่อนน้อมถ่อมตน จะเป็นผู้กระทำความผิด ทุกคนต่างบอกว่าตำรวจจับคนผิด แต่หลักฐานในกล้องวงจรปิดหลินเซินหาไม่ยอมรับไม่ได้ หลังจากที่เขาถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เขาได้บอกรายละเอียดการก่ออาชญากรรมของเขา และบอกว่าจุดประสงค์ของเขาแค่ให้หวงหยางได้รับบทลงโทษเล็กน้อยเอง ไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายขนาดนี้ คิดว่าอีกฝ่ายดื่มน้ำเข้าไปนิดเดียว ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายมาก เขาอาจจะทรมานแค่แป๊บเดียว หลังจากนั้น ระหว่างการสอบสวนครั้งแรก ทนายของหลินเซินหาวยังเน้นย้ำว่าหลินเซินหาวไม่ได้ตั้งใจ จุดประสงค์แค่เล่นๆกับเพื่อน ไม่คาดคิดว่าจะทำให้เรื่องราวบานปลายขนาดนี้ แต่การพิสูจน์หลักฐานในภายหลังศาลเห็นว่าเป็นนักศึกษาของคณะการแพทย์หลินเซินหาวมีความรู้และคุ้นเคยกับสารประกอบมาก สารประกอบนี้ยังมีการอธิบายไว้ในเอกสารวิชาการหลายฉบับของเขาเอง ดังนั้นศาลจึงปฏิเสธคำยืนยันการฆาตกรรมของทนายความของหลินเซินหาว สุดท้ายโดนตัดสินว่าเป็นเจตนาฆ่า พิพากษาประหารชีวิต ถูกตัดสิทธิทางการเมืองไปตลอดชีวิต และหลินเซินหาวก็ยื่นอุทธรณ์ต่อศาล หลังจากการตัดสินศาลชั้นแรก คณะอาจารย์และนักศึกษา 177 คนของมหาวิทยาลัยฟูดานรวมกันเขียนจดหมายวิงวอน จุดประสงค์ก็เพื่อหวังว่าในการพิจารณาคดีจะมีรอบสองศาลอาจลงโทษเบาลงก็ได้ ตามดุลยพินิจของศาลเนื้อหาในจดหมายระบุว่า วอนศาลอย่าตัดสินประหารชีวิตหลินเซินหาว ถ้าหลินเซินหาวได้มีชีวิตต่อ จะใช้ความสามารถที่มีชดเชยความกตัญญูกตเวทีของผู้ปกครองของเหยื่อ นอกเหนือจากบทความดังกล่าว จดหมายยังระบุถึงการทำความดีของหลินเซินหาวในช่วงระหว่างเรียน เขาเป็นนักเรียนที่บริจาคเงินมากที่สุดให้กับพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหว และยังเคยไปช่วยเหลือชาวเกษตรกรที่ไม่มีงานทำ ไม่มีการเรียกเก็บเงินค่าชดเชยจากการรักษาผู้ป่วย มีวัตถุประสงค์เพื่ออธิบายว่าหลินเซินหาวไม่ใช่คนเลวร้าย แต่จดหมายอ้อนวอนนี้ยังคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคำตัดสินสุดท้ายของศาลได้ เหตุผลก็คือตั้งแต่หวงหยางเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล หลินเซินหาวมีโอกาสหลายครั้งที่สามารถบอกความจริงได้ และมีเวลาพอที่จะช่วยชีวิตหวงหยาง แต่เขาไม่ได้ทำ ทำให้ผิดซ้ำซ้อนอีก ผู้พิพากษาในคดีรอบที่สองเห็นว่า การกระทำของหลินเซินหาวนั้นโหดร้ายเกิน มีความอันตรายสูงมาก และมีการยอมรับกระทำความผิด ไม่สามารถลงโทษสถานเบาได้คำอุทธรณ์ของจำเลยจึงถูกปฏิเสธ ยึดตามคำพิพากษาเดิม สุดท้ายได้รับความเห็นชอบจากศาลประชาชนชั้นสูงสุดว่าหลินเซินหาวถูกประหารชีวิตตามกฎหมาย ในมุมมองของทุกคนหลินเซินหาวยังได้รับการลงโทษ การให้ความยุติธรรมแก่เหยื่อยังไม่เพียงพอ และความโกรธของประชาชน ดังนั้นในคำพิพากษารอบที่สองนี้ศาลยังคงยึดตามคำพิพากษาเดิม ในที่สุดชีวิตของหลินเซินหาวก็จบลง ครั้งหนึ่งหลินเซินหาวเคยเขียนการประเมินตนเองไว้ในสมุดบันทึกของเขา ฉันเป็นคนประหลาด คนประหลาดที่มีจิตวิญญาณเข้มแข็ง และกล้าได้กล้าเสีย พอดูสมุดบันทึกของเขาแล้ว ยังเห็นได้ว่าเขามีพฤติกรรมและบุคลิกภาพสองแบบ ในสายตาของครอบครัว เป็นคนละเอียดรอบคอบ ใจกว้างสำหรับอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้นเขามีความสามารถมาก เป็นคนขยันใฝ่รู้ แต่สำหรับครอบครัวของเหยื่อ เขาชั่วร้ายและสมควรตาย และสำหรับมุมมองของประชาชนแล้ว ไม่รู้สึกว่าผู้ร้ายจะได้รับการลงโทษอย่างสาสม แต่เป็นการเสียดายที่สูญเสียเยาวชนสองคน ที่กำลังจะมีอนาคตที่สดใสและก้าวไกล หลินเซินหาวไม่ใช่คนชั่วร้าย เขาแค่เก็บอารมณ์ด้านลบนานเกินไป และระเบิดออกมาอย่างสุดขั้ว ถ้าเขาสามารถควบคุมตนเองได้ หรือบอกเรื่องราวที่ทำลงไปกับเพื่อนหรืออาจารย์ได้ทัน เขาก็ไม่ได้ทำให้เรื่องบานปลายใหญ่โตขนาดนี้ สิ่งนี้ยิ่งเตือนเรา การเรียนไม่ใช่แค่ในตำราวิชา ยิ่งต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเอง ควบคุมอารมณ์เชิงลบให้ได้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ให้ทำผิดซ้ำซาก เรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับเรื่องนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้